จากที่ชาร์จแบตเต็มนะครับ ช่วงเย็น เรียบร้อยแล้วครับ เจาะยึดน็อตมาแล้ว ยึดน็อตแล้วก็มาเก็บกระโจม โจมกับส่วนนี้นะครับ เก็บไปเมื่อกี้ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตัวไม้เป็นชิงชัน กระบอกที่สองนะ นี่นะ ลำแตกๆเนี่ยนะ เป็นกำคอทรงคลาสสิกยอดฮิตนะฮะ ก็ไม่ฮิตก็ไม่เป็นไรนะ ใครบอกไม่ฮิตแต่ผมฮิตนะ ก็ยังเห็นอยู่ทั่วไป ยังมีตลอดนะครับ คนยังไม่มีก็ต้องหานะ <laughs> ก็รอยแตกก็โป๊นะครับ ต้องโป๊ต้องรักษาดีๆ เดี๋ยวรอแกะแซกเกอร์นะฮะ ขัดกระดาษทรายแกะแซกเกอร์ ภาพโดยรวมนะครับ ปืนช่างเจ๋งนะครับ สไตล์ปาจิงโกะของเรานะฮะ ไม่ค่อยได้อวดเครื่องมือหรอกครับ เครื่องมือมีไม่เยอะ มีไม่กี่ตัว แต่เครื่องมือมันก็พิเศษนะครับ ความพิเศษ ร่องนี่ผมทำทีหลังนะ ทำอย่างอื่น ทำร่องเสร็จผมก็มาทำกระโจม ทำกระโจม ทำต่อท้าย ทำท้าย เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ คือผมแอลตรงนี้ก่อนนะ ยี่สิบแปด ลงยี่สิบแปด